RTX สามศูนย์หกศูนย์ ถึงมือผมแล้ว วันนี้ใครอยากดูว่ามันแรงขึ้นขนาดไหน ราคาเป็นยังไงแล้วมีอะไรปรับเปลี่ยนบ้าง ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ช่อง Gaming Gear Thailand ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูไป กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Gaming Gear Thailand ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วกับพัดจากช่อง Gaming Gear นะครับ ก็ตามหัวคลิปเลยมากับเขาเรียกอะไรดีเจ้าประจำแล้วกัน Colorful iGame อย่างที่ทุกคนรอคอย แล้วก็จะบอกว่าเป็นข่าวดีของชาวเกมเมอร์ก็ว่าได้ก็คืออ่าทาง NVIDIA เนี่ยออกการ์ดจอรุ่นใหม่ก็คือ RTX สามศูนย์หกศูนย์ ก่อนหน้านี้เพื่อนๆอาจจะเห็น สามศูนย์หกศูนย์ Ti ไปแล้วมาพร้อมสเปคแปดกิกเนาะก็ขายดิบขายดีกันมากทั้งชาวขุดเหมืองชาวเกมเมอร์ ทีเนี้ยตัวเนี้ยผมดูจากหลายๆเจ้า อันนี้ยังไม่ต้องวัดของผมนะ ก็คือเขาบอกว่ามันจะเหมาะกับคนที่ เป็นแบบเกมเมอร์เอาไปเล่นเกมเอาไปใช้งานอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือน drop เรื่องการขุด Bitcoin ลงไปค่อนข้างเยอะราวๆกลมๆนะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไป test กับการเล่นเกมให้ดูว่า มันแรงกว่า สามศูนย์หกศูนย์ Ti ไหม แล้วก็ถ้าเทียบกับซีรีส์ สองพัน อ่ะ มันจะอยู่ระดับประมาณไหน อันนี้ก็ยังไม่ได้แกะเลยนะ เดี๋ยวจะพาแกะไปพร้อมๆกันเลย แกะออกมาข้างในเหมือนเดิมก็คือเขาจะมี กล่องข้างในมาอีกหนึ่งชั้นเพื่อแบบกันกระแทกหรือนู่นนี่นั่นเนาะว่าแบบการ์ดจอมันก็ค่อนข้างแพงใช่ไหมกว่าจะมาถึงเราก็ safety มาหน่อยนะครับ แกะออกมาชั้นต่อไป โอ้โห นี่นะครับก็จะมี แต่รุ่นเนี้ย เอา อันนี้ใช่ไหมมันกลับด้านตอนแรกจะบอกว่ามันเปลี่ยนเป็นโฟมแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนเดิมนะอันนี้จะเป็นผิวสัมผัสแบบกำมะหยี่บวกกับ พวกคู่มือจะอยู่ในนี้นะครับบางรุ่นที่ผมรีวิวจะมีถุงมือใช่ไหมอันนี้มีไหมวะ <laughs> เหมือนจะมีว่ะถ้ามีผมใส่อีกแน่นอน เฮ้ยมีว่ะก็จะมีถุงมือนะครับจากที่ผมรีวิวไป สองสาม ตัวแล้วก็จะมา สามศูนย์หกศูนย์ ก็ยังมีแถมให้อยู่นะแล้วก็จะเป็นพวก warranty ต่างๆเป็นภาษาจีนนะครับจริงๆเพื่อนๆที่แบบ ยังไม่เคยรู้จัก Colorful มาก่อนอ่ะ แบบจะเป็นกังวลใช่ไหมว่ามันจะเป็นแบบของจีนของ ของไม่ดีหรือเปล่าแต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นอันดับหนึ่งที่จีน สิบเจ็ด ปีซ้อนมั้งที่ ที่ผมรู้มานะประมาณ สิบเจ็ด ปีซ้อนแล้วก็ติด top three ของโลกที่แบบขายดีที่สุด ฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับว่ามันจะเป็นแบรนด์แบบที่อาจจะยังไม่ค่อยดังในไทย แต่ว่าระดับโลกมันดังแน่นอน แล้วก็ที่ไทยมีประกันแบบสามารถเคลมได้ ไม่ต้องห่วงอ่ะเออใช้ว่าอย่างนี้ดีกว่าซื้อมาแล้วก็มีประกันเหมือนแบรนด์อื่นๆนะครับ ก็ใครที่ค้างคาใจอยากรู้วิธีการใช้งานวิธีการประกอบก็สามารถมาดูตรงนี้ได้เหมือนกัน โอเค เก็บก่อนแล้วกัน โอเค มาครับลุยต่อ เหมือนเดิมมีไขควงมาให้พร้อมหัวสองสองแบบ ก็ทำทำค่อนข้างสวย เพราะว่ามีสกรีนแบบตา iGame มาให้ด้วย อ่า ส่วนสุดท้ายการ์ดจอของเรา ตอนนี้ คือจะบอกว่าผมจะเห็นไปพร้อมกับเพื่อนๆทุกคนเลยนะ โหดูดิ ใหม่กริปอ่ะ โห ยังไง อนุญาตแกะก่อน โอ้โห มาแล้วครับทุกคน นี่คือ อาร์ ที เอ็กซ์ เอ่อ สามศูนย์หกศูนย์ รุ่นธรรมดาตัวใหม่ล่าสุด เพื่อนๆก็จะดูไปพร้อมๆกับผมเลย อ่า มาพร้อมกับพัดลมสามตอนนะครับ อย่างที่ทุกคนเคยเห็นจาก สามศูนย์หกศูนย์ Ti และ ทำความเย็นได้ค่อนข้างดีของตัว สามศูนย์หกศูนย์ Ti นะ เดี๋ยวตัวเนี้ยเดี๋ยวจะไปพาไป test ด้วยว่าความแบบระบายความร้อนเป็นยังไงบ้าง ต้องใช้ระบบอะไรช่วยไหม แต่ เท่าที่ผมเคยลองของ Colorful เนี่ย มันจะค่อนข้างเย็นกว่าแบรนด์อื่นๆนะ โอเคครับ ส่วน Heat Pipe เออประมาณสี่เส้นนะ Heat Pipe ที่อยู่ข้างใน แบบเป็นแนวยาวเข้าไปบวกกับข้างบนเป็น backplate เหมือนเดิม อย่างที่ผมเคยบอกอีกแล้วก็คือตรงเนี้ยมันดีที่ว่ามันทำให้การ์ดจอเราสวยขึ้น บวกกับเวลาเราทำความสะอาดอะถ้ามันเป็นแบบแผ่นวงจรเขียวๆ มันเราไม่อยากเอาแปรงเข้าไปปัดเนาะแต่เนี้ยก็คือเช็ดได้เลยสะอาดนะครับ โอเค ส่วนต่อไปปุ่มอะไรใช่ไหมนี่ก็คือมันเรียกว่าปุ่มแบบ One Click โอ ซี ใครที่เคยเห็นของหลาย ๆ แบรนด์หรือของ Colorful เอง ก็คือตัวเนี้ยเราสามารถแบบ overclock ได้ผ่านเฟิร์มแวร์ของเจ้าตัวนี้เลยนะ ก็คือ สมมติเราจะ โอ ซี ใช่ไหม เราก็กดไปแล้วก็รีหนึ่งครั้ง แล้วก็กลับมาเข้าเกมหรือเข้าเปิดคอมใหม่นะครับ ก็จะ เป็นการ boost พวก rate ให้การ์ดจอมันแรงขึ้นนั่นเองเนาะแต่ก็อาจจะต้องแลกกับอุณหภูมิหรือการทำงานของการ์ดจอที่เพิ่มมากขึ้นนิดนึง แต่มันก็ไม่ได้มากจนแบบ การ์ดจอเราไม่ไหวนะ ก็คือเราไม่ต้องไป โอ ซี ผ่าน ซอฟต์แวร์หรือแบบ แอปต่างๆ และที่เป็นคล้ายๆการแบบ โอ ซี ผ่านซอฟต์แวร์อย่างนั้นเนาะโอเคครับก็สเปคประมาณนี้ข้างหลัง อ่ามีคนหลายๆ คนอยากรู้ว่ามันมี port อะไรเรียงกันบ้าง เดี๋ยวผมจะแกะให้หมดเลย ฟึบฟึบอ่าอันนี้นะครับจะมาพร้อมกับ DisplayPort สามอัน รวมอ่าอีกอันหนึ่งก็คือ เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่ขวาสุดเนาะก็ ลองดูได้ก็ทุกวันนี้จริงๆ ถ้าเราใช้ DisplayPort ก็รองรับถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยหกสิบห้าเฮิร์ตซ์อะไรอย่างนี้แล้วเนาะก็ ไม่น่าจะติดอะไรใช่ไหมสำหรับคนเล่นเกมฉะนั้น ผมบอกเลยว่าการ์ดจอตัวเนี้ย เท่าที่ผมเห็นนะ สรุปให้คร่าวๆแล้วกันว่า หน้าตามันอ่ะ ผมว่าคล้ายๆกับ เหมือนเลยแล้วกัน สามศูนย์หกศูนย์ Ti แต่สิ่งที่ได้เพิ่มก็คือเราจะได้ของเรื่องพวกอ่า memory อ่าจาก Ti เป็นแปดกิกใช่ไหมอันนี้จะเป็น สิบสองกิก ดี ดี อาร์ หก เหมือนกัน จี ดี ดี อาร์ หก เหมือนกันนะ รวมถึงกับเรื่องราคาที่ ผมว่าไม่ต่างกันเยอะเอางี้ดีกว่าอ๋อก็คือได้ แม่งแรงกว่า แปดสิบ อีกนะ เดี๋ยวแรงกว่าไหม ไม่ใช่เออ เดี๋ยวแรงกว่าไหม ไม่รู้แต่ว่า memory อ่ะให้เยอะกว่า สามศูนย์แปดศูนย์ สามศูนย์แปดศูนย์ แค่ สิบกิก แต่เนี้ย สิบสองกิก เดี๋ยวค่อยพากันไปดูในแบบที่เรา test เกมเนาะโอเคครับ ก็ประมาณนี้บวกกับ option เล็กๆ ก็จะมีไฟตรงตรงในนี้เนาะสีแดงเราสามารถ custom ได้บน ซอฟต์แวร์ชื่อว่า iGame Center นะ ใครที่ใช้ของ Colorful ก็สามารถโหลดแล้วก็มา custom ได้ แต่ผมจะไม่ปรับแล้วกันของผมจะให้เป็นสีแบบ default คือสีแดงนะครับ บวกกับจอตรงนี้ก็จะมีแสงไฟสามารถแบบ setting ได้เหมือนกัน โอเค พอเชื่อมต่อครับ แปด pin สอง อัน เพื่อนๆ หลายๆ คนบอกผมมาว่าแบบบางทีอ่ะ power supply มันมี แปด pin แค่ สอง อัน บางคนใช้ เจ็ดสิบ จะต้องเปลี่ยน power ใหม่เหมือนรื้อเคสใหม่เลย ใครที่กำลังจะอัปเกรดคอมแล้วก็อยากได้ performance ที่แรงๆ Full เอช ดี ผมว่าเอาอยู่นะ แบบปรับสุดปรับอะไรอย่างนี้ก็ลองดูเป็นตัวนี้ก็ได้ครับ เพราะว่า แปด pin สองหัวเนี่ย ผมว่ามันเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว power supply คิดว่ามีทุกตัว แต่ถ้า แปด pin สามหัวเนี่ย ต้องดูดีๆว่า power เราพอหรือเปล่า อ่าเฮ้ย คือตรงนี้ไม่ว้าวๆทุกคน ใครที่มองเห็นนะครับ ตรงข้างๆแถบเนี้ยมันจะเป็นเหล็กชิ้นเดียวใช่ไหม แต่เขาทำเหมือนมีรูเว้าของการแบบเป็น air flow ของลม ระหว่างใบพัดนั้น เวลามันหมุนอ่ะ มันจะปั่นออกมาช่องนี้ สมมุติเขาปิดไว้เลยอ่ะ มันก็จะจะบอกไงดี มันจะ แบบเหมือนระบายไม่ดีเท่ากับที่เราเปิดใช่ไหมฉะนั้นนี่เขาทำเป็นแบบร่องผมคิดว่าน่าจะใช่นะทำเป็นร่องเว้นไว้นิดนึงเพื่อที่จะแบบเวลาพัดลมมันปั่น มันจะได้ปั่นออกมาทางนี้กับทางนี้เป็นสองทางนะครับ ก็อันนี้ทำค่อนข้างดีเลยนะ โอเคสำหรับหน้าตาคร่าวๆของเจ้าตัว สามศูนย์หกศูนย์ ก็จะมีประมาณนี้อุปกรณ์ก็ เท่าที่ผมโชว์เมื่อกี้เลยนะครับ ก็จะมีคู่มือมี ไขควงมีถุงมือ แล้วก็เจ้าตัวเนี้ยเอาไปเล่นเกมอะ frame rate ได้เท่าไหร่ แล้วก็ไอ้ One Click โอ ซี เนี่ยมัน มันช่วยได้เยอะขนาดนั้นไหมเราจำเป็นไหมเนาะไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
อ่า มาแล้วนะครับ จี พี ยู Z ก็จริงๆ เหมือนเดิมนะครับ Name NVIDIA GeForce RTX สามศูนย์หกศูนย์ ไม่มี Ti นะครับ อันนี้เป็น สามศูนย์หกศูนย์ ธรรมดาก็ เป็นชิปการ์ดละกันตัวนี้เนาะ จี พี ยู สองห้าศูนย์สาม นะครับ มาเป็นแบบ เอ หนึ่ง เห็นไหมนะครับ BIOS version น่าจะเป็นล่าสุดอ่ะ เออ เนาะ แล้วก็เป็นของ Colorful นะครับ อันนี้ที่ผมรีวิวก็จะเป็น Colorful iGame บางคนยังสงสัยว่า เฮ้ยพี่มัน Colorful หรือมัน iGame ก็คือ Colorful เป็นเหมือนชื่อแบรนด์ iGame เป็นเหมือน part ของ แบบ เกมของของของ Colorful เนาะก็จะประมาณนี้ ในส่วนต่อไปก็จะเป็น จี ดี ดี อาร์ หก นะครับ อันนี้จะเป็น เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรนะ ชิปของที่ Samsung แล้วกัน บางคนอาจจะงง อ้าว สรุปมันคือของ Samsung หรือของอะไร มันเป็นเหมือนชื่อชิปอะไรประมาณนี้เนาะ Bandwidth หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บิตนะครับ อ่า Driver version นี้ผม อัพเป็นตัวล่าสุดเลย ใครที่ซื้อมาแล้ว อย่าลืมมาอัพผ่านตัว NVIDIA Experience นะครับ ให้มันอัปเดตตัวการ์ดจอให้เรา ไม่งั้น เครื่องมันก็จะมองไม่เห็นการ์ดจอนะ โอเค Driver นะครับ เป็นตัวล่าสุดนะ นี่คือ เป็นเหมือนสเปคคร่าวๆแล้วกันเนาะ Memory Size เมื่อกี้ลืมไปเลย Memory Size สิบสอง กิกนะครับ ตามสเปคเลย อ่า โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับ ผมได้อยู่ในเกม Warzone ก็เดี๋ยว เราลองไปดู performance แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเปิด setting ให้ทุกคนดูด้วย มาแล้วครับ Full เอช ดี Full เอช ดี นะครับ High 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 นะ Ray เปิดป่าวะ เปิด Ray ไปเลย ของจริงของจริง อ่ะ setting ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าเข้าเกมแล้วเป็นไงบ้าง ตอนนี้อุณหภูมิการ์ดจอขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ปรับเป็นแบบ ปกติแล้วกันเนาะที่ไม่ใช่เป็นแบบ low มากแบบตอนแรกนะ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ องศา มา เดี๋ยวไปรอกันครับสำหรับ Warzone จริงๆ ผมว่าไม่แย่แล้วก็ ซื้อตัวเนี้ยไปได้อีกไกลเลย เพราะว่าจริงๆ อันนี้ก็ปรับถือว่าค่อนข้างแบบเกินความจำเป็นแล้วนะ เพราะว่าบางอย่างอ่ะเราก็ปรับ low ปรับอะไรเนาะแต่ผมก็ปรับเป็น high เปิด ray นะครับ เห็นไหมพอเราอยู่เครื่องบินเนี้ย เก้าสิบ เฟรม นิ่งๆนะ อ่ะเดี๋ยวลองโดดให้ดูแล้วกันใน map จริง แบบมี F ฟงเอฟเฟก ไปครับ แปดสิบ เฟรมลื่นๆ ดูดิ ร้อย เฟรมนะครับ map จริง ร้อยสิบ เฟรม นี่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  <laughs> ลื่นๆนะ หันเร็วๆก็อยู่ที่ประมาณเอาจริงๆอ่ะ ผมเฉลี่ยให้อ่ะร้อยเฟรม เออ เนี่ย ไม่มีปัญหาเลย ยิงไงวะ ทำไมมันไม่ตายวะ โอ้ร้อยสิบเฟรมมีนะ มีร้อยสิบเฟรมนะเมื่อกี้ ไปครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยวลอง ถ้าปิดเล จะได้ frame rate เพิ่มหรือเปล่า นี่คือคำถามที่ดี ฟึบ Apply Setting ผมปิดเลนะ ได้ frame rate เพิ่มมาประมาณสิบเฟรม เปิดเถอะทุกคน เอาจริงๆนะ เนี่ย พอๆกันเลย ผมปิดเล ยิงคนก่อน นี่ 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 โดนผมไปดิ หุย หุย โอ้โห <laughs> โอเคนะครับ สำหรับ อ่า Warzone ผมเฉลี่ยให้ละกัน เปิดเลอยู่ที่ประมาณ ร้อย เฟรม ปิดเลอยู่ที่ประมาณ ร้อยสิบ เฟรม อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เล่นได้ลื่นๆ แน่นอน ลุยได้ โอเค เดี๋ยวไปดูเกมต่อไปครับ เปิด setting ให้เพื่อนๆดูก่อน setting กราฟิกนะครับ ผมเปิดเป็น Full เอช ดี เห็นไหม มี Very Low บ้าง มี Ultra บ้าง เฉลี่ยเฉลี่ยไป ผมเปิดเป็น Medium แล้วกัน อ่ะ High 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 อ่า สองร้อยเฟรม สบายสบายครับ อ้าว ไม่ถึงแล้วว่ะ <laughs> ร้อยห้าสิบเฟรม ร้อยเจ็ดสิบเฟรม สองร้อยเฟรม สองร้อยสามสิบเฟรม โอ้ เอาเรื่องอยู่นะ อยู่บนเครื่องบินประมาณสองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบเฟรม High นะครับ อันนี้เพื่อนๆ เดี๋ยวลองโดดลงไปแล้วปรับ Ultra กัน อ่า กางร่มปุ๊บ ร้อยสามสิบเฟรม ลื่นมากนะ โคตรลื่น ดูดิ โอ้ โอ้ drop เล็กน้อย drop เล็กน้อย ไปครับ อุณหภูมิว่า สี่เจ็ดสี่แปด ผมว่าโคตรเย็นเลยนะเนี่ย ใครที่กลัวเรื่องอุณหภูมิจะทำให้การ์ดจอ drop ผมแนะนำเลยของ Colorful สามตอนนะครับ สามพัดลม ทำได้ค่อนข้างดี อ้าว บ้านนี้เข้าตรงไหนเนี่ย ไม่ได้ ทำไมอ่ะ เฮ้ย เก้าสิบ เฟรมครับ ตอนนี้ลงมาวิ่ง เก้าสิบถึงร้อย เฟรม เดี๋ยวผมจะไปลอง test Ultra ด้วยว่า Ultra ได้เท่าไหร่ เล่นไหวหรือเปล่า แต่ถ้าถามผมอ่ะ ตัวเนี้ย สามสี่ ปีสบายสบาย สำหรับ Full เอช ดี นะ ผมปรับเป็น Ultra แบบ ป้าบ มาครับ Ultra ปรับ Ultra เถอะ เชื่อผม frame rate ไม่ต่าง ใครที่ใช้จอแบบ Full เอช ดี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์พอดีผมบอกเลย ล่าคนก่อน อ่า โห ปืนอย่างเยอะ ไม่มีกระเป๋าอ่ะ โห ดูดิ เสียดายมากเลย <coughs> ของอย่างเยอะเลย เก็บได้แค่เนี้ย เท่านี้แล้วกัน ไปครับ โห หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรม แล้วอย่างนิ่งอ่ะ ใครที่ดูกราฟอยู่นะครับ หนึ่งเก้าสี่สอง เอ็ม เอช แซด โคตรนิ่ง นี่แวะเก็บแป๊บ <coughs> ส่วนเพื่อนๆนะครับที่ จะใช้งาน One Click โอ ซี ให้ทำการคลิก ที่การ์ดจอนะ แล้วก็รีเกมหนึ่งครั้งนะครับ คือถ้าคลิกเฉยๆอ่ะ มันจะยังไม่มีผลอะไร ต้องรีเกมหนึ่งครั้งก่อนนะครับ ถ้าจะ โอ ซี นะ ง่ายๆ ไม่ต้องเข้าผ่านโปรแกรมแล้วเดี๋ยวนี้แบบการ์ดจอทำมาล้ำมาก โอ้ใช้ได้อีกยาวๆครับบอกเลย สำหรับการเล่นเกมนะ แรงมาก หวดเพื่อนเลยดีไหมเนี่ย อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่ เดี๋ยวผมขอลองปรับเพิ่มอีกนิดนึง Setting ปรับอะไรดี นี่ไม่ได้แล้ว ก็ประมาณนี้นะ จริงๆ พับ จี มันปรับอะไรไม่ได้เนี่ย ผมปรับเป็นอันต้าหมดแล้ว ถือว่าโหดอยู่นะ หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรม ลื่นๆ แต่ผม ผมชอบตรงกราฟเนี่ย มัน มันนิ่งมาก โอ้ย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  เดี๋ยว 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 เจอหนึ่ง เจอหนึ่ง ยังไง ยังไง เฮ้ย โอ้โห โอเคนะครับสำหรับเกม พับ จี ก็ผมสรุปให้คร่าวๆแล้วกันว่าอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ องศานะครับ แล้วก็ Ultra ได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรมเนาะ ส่วน High ก็ได้ประมาณเดียวกันนะ ถ้างั้นผมแนะนำว่าใครอยากเล่นภาพสวยๆ แล้วก็ frame rate ไม่ตกก็ปรับเป็น Ultra ไปเลยนะครับสำหรับ Full เอช ดี นะครับ โอเคสำหรับการ test เกม พับ จี ก็จะมีประมาณนี้ครับ
โอเคครับเพื่อนๆเป็นไงกันบ้างครับกับที่ผมได้แบบลอง test กับการเล่นเกมต่างๆ จริงๆอ่ะ มันเอาอยู่นะ แล้วก็ถือว่า เป็น เรียกอะไรโชคโชคดีแล้วกันของคนที่กำลังจะเปลี่ยนการ์ดจอกำลังจะอัปเกรดการ์ดจอสำหรับเล่นเกม เพราะตอนนี้บอกเลยว่าสถานการณ์ราคาการ์ดจอคือโหดร้ายมาก ตัวเนี้ยผมมองว่าคนที่ขุดเหมือง อาจจะมีคนอยากเอาไปลองนะ แต่จากที่หลาย ๆสำนักเขา test กันมาแล้ว ผมว่าเหมาะกับการเล่นเกมการแบบทำเป็นคอมมากกว่าที่จะเอาไปเป็นขุดเหมืองอะไรอย่างนี้เนาะก็ลองดูได้ครับ ใครที่กำลังมองหาการ์ดจอจริงๆ RTX สามศูนย์หกศูนย์ ก็เป็น หนึ่งตัวเลือกที่ดีแล้วกันสำหรับการใช้งานทุกวันนี้จริง ๆ มันอาจจะ โฟร์ เค ได้ไม่ไม่ขนาดนั้น แต่ว่า ผมว่าการใช้งานของคนเราอ่ะ จริง ๆ แค่ Full เอช ดี แล้วก็ลื่นๆ frame rate ดีแล้วก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วนะ ก็ลองดูครับใครที่สนใจอยากหาซื้อก็ไปที่ Shopee เนาะ เปิดไปร้านของ Colorful นะครับ ก็เป็นของแท้แน่นอนแล้วก็ มีประกันที่ไทยเนาะใครที่ แบบกังวลเรื่องนี้อยู่ก็ไปซื้อได้ บวกกับเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยครับที่บอกเลยเหมือนกับพวก เจ็ดศูนย์หกศูนย์ Ti หมดเลยมี Ray Tracing Ambient นะครับ ดี แอล เอส เอส ครบเกมเดี๋ยวนี้มีเปิด Ray มีอะไรกันแล้ว ก็ใครที่อยากจะลองเปลี่ยนจากซีรีส์ พัน ซีรีส์ สองพัน ไปก็ไปจัดได้เอาไม่ผิดหวังเอางี้ดีกว่าเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้ใครที่มีคำถามเพิ่มเติมหรือติดขัดเรื่องการซื้อหรือการใช้งานอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาได้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวถ้าผมรู้ผมจะไปตอบให้ แต่ถ้าไม่รู้ก็ ต้องขออภัยด้วยนะนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันว่าผมจะเอาอะไรมารีวิวนะครับสำหรับวันนี้ผมพัดจากเพจ gaimg Gear ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ